ว่าการที่เราจะซื้อที่ดินหนึ่งที่เนี่ยระวังอะไรบ้าง ต้องดูอะไรบ้าง เพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นยังไง ความเสมอของถนนนะคะ กับตัวที่ดิน ค่าถมเนี่ยจะคุ้มไหมของเสาไฟนะคะ ว่ามันห่างจากเราเนี่ยแค่ไหน เราต้องดูว่าบ่อน้ำนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนของบ้าน ของสีบ้านก็ต้องตรงตามลัคนาติดน้ำเต้าหรือไม่ก็เสือคาบดาบ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ พลังหยางก็จะเยอะจนเกินไป
สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า สวัสดี สวัสดี สวัสดีนายจ๋า สวัสดีนายจ๋า
สวัสดีค่ะ ชาจาก Jiky House นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูฮวงจุ้ยกันนะคะ ว่าการที่เราจะซื้อที่ดินหนึ่งที่เนี่ยเราจะต้องควรระวังอะไรบ้าง ในกรณีที่ลูกค้ามีที่ดินเปล่าแบบนี้นะคะ และต้องการซื้อบ้านน็อกดาวน์เนี่ยไปวางอ่าเราจะต้องดูอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือดูทางเข้าเนี่ยนะคะ ทางเข้าต้องกว้างพอให้รถออกเข้าออกได้สะดวกนะคะ อันดับที่สองนะคะ เราจะต้องดูในเรื่องของสายไฟ มีสายไฟหรือหม้อแปลงแรงดันสูงนะคะ พาดผ่านตรงที่ดินเราไหมเพราะตรงนี้ส่งผลนะคะ เวลาที่รถเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยค่ะ จะส่งผลได้ อันดับสามนะคะ เราก็ต้องดูว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงอ่าเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ นิสัยใจคอเป็นยังไง เราอยู่แล้วเรา happy ไหมคะ เข้ากับเราได้ไหมอันดับที่สี่นะคะ เราก็จะต้องดูความเสมอของถนนนะคะ กับตัวที่ดิน ว่าที่ดินของเราเนี่ยค่ะ เสมอถนนไหม ถ้าที่ดินของเรานะคะ เสมอถนนก็เป็นอันโอเค แต่ถ้าเกิดว่าที่ดินเราต่ำกว่าถนนเนี่ย เราก็ต้องคำนวณค่าถมนะคะ ว่าค่าถมเนี่ยจะคุ้มไหม และในกรณีที่เป็นที่ดินเปล่ารกร้าง หรือว่าอยู่บ้านนอกนะคะ ไม่ได้มีเพื่อนบ้านใกล้ๆ เราก็ต้องดูในเรื่องของเสาไฟนะคะ ว่ามันห่างจากเราเนี่ยแค่ไหน แล้วถ้าเกิดว่าในที่ดินเนี่ยมีบ่อน้ำหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็สำคัญมากๆเลยบ่อน้ำเนี่ยค่ะจำเป็นตรงไหนจำเป็นตรงที่ว่าเราต้องดูว่าบ่อน้ำนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนของบ้าน ทางที่ดีให้หันออกทิศตะวันตกเฉียงเหนืออะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทิศที่รับทรัพย์ แล้วหลังบ้านเนี่ยก็ต้องห้ามมีแอ่งน้ำนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่ดี ถ้ามีก็ควรจะมีหน้าบ้าน และควรจะเป็นน้ำพุที่มีการเคลื่อนไหว ดูเพิ่มเติมอีกก็คือดูในเรื่องของสีบ้านนะคะ ก็ต้องตรงตามลัคนา ซึ่งตัวสีบ้านหรือว่าตัวอาการจัดวางบ้านใน layout เนี่ยค่ะลูกค้าก็สามารถที่จะไปซื้อตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าวงแหวนฮวงจุ้ยแล้วกันเนาะไม่รู้จะเรียกว่ายังไง ก็คือเอามาคำนวณได้นะคะ ส่วนวิธีคำนวณเนี่ยว่าลูกค้าก็สามารถหาคำนวณจาก Google ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีดูเบื้องต้นง่ายๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยในหลักฮวงจุ้ยนะคะ เวลาเราซื้อที่ดินกรณีที่เป็นที่ในหมู่บ้านเนาะคือที่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ตรงกันข้ามกันเนี่ยถ้าเกิดบ้านเราอยู่ระหว่างบ้านเนี่ยสมมติว่ามีบ้านหลังที่หนึ่งที่สองแล้วบ้านเราอยู่ระหว่างกลางใช่ไหมคะอันนั้นน่ะเท่ากับว่าเป็นช่องธนูลมธนูลมตัวนี้เราต้องแก้ได้โดยการติดน้ำเต้าหรือไม่ก็เสือคาบดาบนะคะ ก็จะสามารถแก้ได้ อันนี้ก็เป็นหลักง่ายๆนะคะ ในการดูฮวงจุ้ยเบื้องต้นนะคะสำหรับที่ดินเปล่าแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นที่ดินเปล่าแบบนี้นะคะ เป็นที่รกร้างมากๆเนี่ยอีกข้อนึงที่สำคัญก็คือเราจะต้องเคลียร์ให้มันสะอาดนะคะ แต่ว่าต้องไม่โล่งจนเกินไป เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ พลังหยางก็จะเยอะจนเกินไป สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจซื้อบ้านน็อกดาวน์อยู่ก็มอง Jiky House เป็นทางเลือกนะคะ เพราะว่าบ้านของ Jiky House ทุกหลังเนี่ยเราก็ได้รับการมูเรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองว่าอยู่แล้วรวยแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ